สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าด้วยลูก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าด้วยลูก สวัสดีจ้า FC หน่อยสิคะ
ยกมือขึ้น สวัสดีจ้าสวย
ๆ ทำไมหนูไม่สวัสดีค่ะสวยๆ เลยลูก เอ้า หนูจ้ำด้วย เอ้า จ้ำเองนี่ โอ้ย หาว ว้าย เก่งจังเลย อ้ำ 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 บุ้ย หนูกินข้าวแล้วเหรอ เอ้า จ้ำเอาเองสนะ สวัสดีค่ะ แนนซี่จะจัดมากินแกงขี้เหล็กด้วยจ้า ตั้งแต่ อ่ะ ไม่เอา ไปหามิเนียมไป ไม่อยากกินข้าว
กินได้ละลูก กินข้าว
ยิงเอาไป มันกินข้าวกับจิข้าวปั้น ข้าวกับเกลือกับตาเลย
ของเกลือบ่ลูก
ไป โซน
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย
ยิ้มหวานให้กล้องด้วย
โอ้ย คือต้นอัน พี่น้องเจ้าหันลูกอีอัน
แกงขี้เหล็กใส่หนัง
จับอยู่ได้ แต่ความบ่จับ ว้าว สวยแท้ เนี่ย เรียกว่าเสียมา ที่ว่าไปลูกเจ้าแล้ว เอาว่าสิเข้าไปสวนเดี๋ยว
ยายก็จะเป็นสิปีกตู
นี่ได้ไปอยู่ โอ้ย เอาช่วยกันเลย ได้เลยแน่
ยังไง นี่นี่บ่ นี่นี่ เอานั่งแล้ววันนี้
เอามันนะ
เอาไว้เลยดิ
เข้าละบ่ เข้าแดงละบ่ ใส่มันแม่เบิ่งดู
ดูมันเดินทางกับเจ้า
หกทุ่มเว้ย เพิ่นบ่นอน ดิ้นไปดิ้นมาแล้ว
โพะแป้งใส่บ่เนี่ย
แก้ให้ไป
โอ้ย ใส่อีปูดองนำ
อาบน้ำ อาบน้ำไปโรงเรียนไป แก้ว อาบน้ำไปโรงเรียนนี่
ก็ใส่ให้มัน
มันอีปูดอง อ๋อ หอม หอมมากเลย
อย่างอย่างอุ้ยเขาโอ้ ยังอยากอยู่ไหน
ใส่ผักอีตู่
มันขึ้นฝนบ่ตกฝนตกลงแห้งๆว่ะแม่จะอยู่อีหยังกันตอน2 อาทิตย์แล้วบ่เศร้า
เอาสะบัดใส่
เออมือ โอ้ยถึงบักใจนึงบัดนี้ก็
อร่อย
นั่นแหละเขาไม่เห็นกันอยู่ขาเนี่ยว่าเสาเหือเลย
ยังลูกอ่ะจุดจุดอ่ะดู
น่าสมัครผมอำลำอือหือ
เล็บตีนน่ะยามได้สิหลุดเนาะแม่เอ้ย
ปูดอง
บ่กินบ่กินแล้วเหอะเป็นยังไงบ่กินบ่วันนี้ทำไมไม่ทำงานเดี๋ยวนี้แนนก็ไม่ให้ตังค์หรอกทำไมไม่ทำงานทำไมไม่จ้าจ้าดีๆงานไม่ทำเลยวันนี้
อืม งานไม่ทำไม่ได้เรื่องเลย สงสัยจะไปที่ทำงานบ่อยแล้วก็ให้ตังค์
ตั้งแต่เธอมีรายได้เธอไม่สนใจเลยนะหืม
จะเกิดอยากออกกล่องจ้าจ้า
อืมก็บอกไปก็ไปยืนจ้าจ้าอยู่ประตู ตั้งแต่เธอไปโรงเรียนเธอมีรายได้เธอไม่สนใจเลยนะว่าแม่จะกินลูกจะทีที่ตกยืนดีๆที่ตก
เอาขนมไปฝากคุณครูป้าหมุยด้วยนะ
อะไรนะ
วันนี้เอาขนมไปฝากคุณครูป้าหมุยด้วยนะ
เอาขนมไปแบ่งเพื่อนกินด้วยนะ
เธอไปกินของเขาอ่ะ
แปะของเขานะ
เธอไม่อายเหรอ เธอไม่นั่งแปะเลยนะ ไปโรงเรียนไปนั่งกินขนมของเขาสวย
ไปแอบแปะบ่นั่งแอบแปะ
ไปหอดเห็นห่อขนมไปจกจกแล้วมาเทื่อนี่กินสองตอนสองตอนมันก็สิแสบๆคือนั่งวันนี้ <laughs> เอื่อยก็จนยานเลยจนรีบจนรีบอยู่เหลือบ แม่ใหญ่มาเกาะเพิ่น
ขึ้นเราบอกมันมาหาเราเองมึงจังได๋
มาตัวเพิ่น
ได้ใช่ว่าให้มันจ้างลูกมาทั้งหลายเอา เจ้าจะเงิน
ก็ให้อยู่ แต่ว่าก็อย่ามาตัวติ
มันมาขึ้นเองบ่
เออขึ้นเองเอาเองมื้อนี้ก็ขายได้เท่านี้มื้อนี้ขายได้เท่านี้บ่ทันได้เอาไปยามใดก็บ่ทันได้
วันนี้ไปโรงเรียนไหมคะ
อย่างเดียวแซ่บ
เรียนเนาะป้าอาบน้ำป้าแม่อาบน้ำให้นะถอดเสื้อออกถอดเสื้อออกอะไรถอดออก
ไว้ก็จอดเลย
มา มาเปิดออก
มันเป็นบ่ขอเขาก็สิบ่ได้กินแหละเขาก็สิมาเอาไปซื่อๆให้อยู่เดี๋ยวขอเขาอยู่มาขอเขาเจ้ามาขอไปขายมันเอาเงินจะขอกินมาขอเขาเจ้าเอา
มันต้องผ่าจังหน่อยนะเด้อมันเป็น
มาถึง
เป็นริ้วๆเป็นแบบนั้นก่อน
เอายาไปด้วย ให้คุณครูประมุทาให้ จ้า
อีจี้
ไม่มี
ผู้ใหญ่แล้วมันเบิดตะกวดติ่งก็ต้องมีป้าป้าแม่อุ้มลูก
อร่อย
ไปย่างไป
โอ้ยลูก
ย่างกันน่ะ
ใครเนี่ยล่ะเอานมนั่นเด้อไปเด้อบัดนี้เด้อ No no no
นมยังมันคือกินนมมันน่ะเมื่อคืน
ไป นมส่งนี่เมื่อคืน
เมื่อวานเดี๋ยวเอานมโรงเรียน